ราคาเนื้อหมู ราคาเนื้อไก่ราคาไข่ไก่
ฮะ
ดูแลบอกว่าจะมีการลดราคาเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซลลงด้วย
ครับ
อือฮึ
ชัดๆเรื่องน้ำมันนี่นะฮะท่านรัฐมนตรีวรรณรัตน์ชานุกูลเนี่ยท่านบอกว่า จะประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารพลังงานเพื่อปรับลดเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับไบโอดีเซล B3 ให้ราคาลดต่ำกว่า 30 บาทต่อลิตร โดยจะลดเงินกองทุนที่จัดเก็บอยู่ 65 สตางค์ต่อลิตรแล้วก็มีผลในวันถัดไปซึ่งจะลดได้ทันทีใน 65 สตางค์นะครับนี่
ค่ะ
ฮะ
ก็คือหลักก็คือจะไปคุมเรื่องของการขนส่ง
ค่ะ
ครับ
ต้นทุนในการขนส่งส่วนที่จะฮือฮาหน่อยจะเรียกชื่อย่อๆสั้นๆเป็นชื่อเล่นกันก่อนก็ได้ว่าธนาคารไปรษณีย์คุณกรณ์ จาติกวณิชรัฐมนตรีคลังบอกนะครับว่าครม.อนุมัติการจัดตั้งบริษัทลูกของบริษัทไปรษณีย์ไทยด้วยทุนจดทะเบียน50 ล้านบาทนะครับตามโครงการไปรษณีย์เพื่อสินเชื่อรายย่อยรองรับการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของประชาชนกว่า10 ล้านคน จะเรียกว่าธนาคารไปรษณีย์นะครับจัดตั้งขึ้นใหม่ใช้จะเปิดให้กู้เนี่ยเป็นรายย่อยจริงๆเป็นไมโครไฟแนนซ์วงเงินกู้ก็คือรายละ 10,000 บาท ใช้ระบบเขาบอกว่าจะไปล้อกับการกู้นอกระบบ
ค่ะ
ครับ
ก็คือว่าปกติเราจะไปกู้จากนายทุนที่เป็นนอกระบบเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเขามักจะให้คนรู้จักช่วยค้ำประกันอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับจะใช้การค้ำประกันกันและกันโดยไม่ต้องเป็นราชการก็ได้
อือฮึ
จะเป็นเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนที่มีรายได้น้อยวิธีการคล้ายกับกู้นอกระบบแต่ของไปรษณีย์เนี่ยอัตราดอกเบี้ยต่ำแล้วก็มีประโยชน์มากกว่าทวงหนี้เป็นธรรมอยู่ในกรอบของกฎหมาย อัตราดอกเบี้ยและค่าบริการจะไม่เกิน 28% ต่อปีขณะที่การกู้นอกระบบนั้นดอกเบี้ย 20% ต่อเดือนอันนี้รัฐมนตรีกรซึ่งเคยล้อเลียนเรื่องวนิดามาแล้ว
ค่ะ
ว่าไปทวงโหดดอกเบี้ยเกินอะไรเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
ท่านยืนยันว่าธนาคารไปรษณีย์จะเป็นลักษณะนั้น
ค่ะ
นะ
นะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เฮไม่แพ้กันคุณเขมสรณ์เรื่องของนายกอบตใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะไม่ได้เฮค่ะเรื่องของไม่ได้เฮค่ะ
เฮไหมฮะ ยังไม่เฮอีกฮะ
ไม่ได้เฮค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยได้ชงเรื่องของค่าตอบแทนอบตนะคะอยากให้มีการเพิ่มค่าตอบแทนให้แต่ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้บอกว่าให้ทางกระทรวงมหาดไทย
อืม ครับ ฮะ
กลับไปทบทวนกลับไปดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นำมาเสนอในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งต่อไปเพราะว่านายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกว่าข้อเสนอของกระทรวงมหาดไทยในเรื่องของการปรับขึ้นค่าตอบแทนอบตเนี่ยนะคะบอกว่าต้องไปดูส่วนอื่นๆด้วยถ้าจะปรับขึ้นอบต.แล้วเทศบาลล่ะ แล้วสมาชิกสภากรุงเทพมหานครสกล่ะสมาชิกสภาเขตหรือว่าสขล่ะจะยังไงจะปรับขึ้นให้เขาด้วยหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยขอปรับขึ้นค่าตอบแทนมาแล้วแต่ยังไม่ปรับขึ้นให้เขาเลย
ฮะ อืม อ่า อืม
แบบนี้ถ้าจะมาปรับให้อบต.มันจะเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
แต่ก็ถือว่าไม่แท้งนะ
ค่ะ
<laughs> เพราะผลักดันมาหลายรอบมีครั้งนี้ล่ะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะฮะก็รอสัปดาห์หน้า 14 ธันวาก็น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นน่าจะได้ขึ้นหนา
ค่ะ
100% เต็ม 9,000 ขึ้นเป็น 18,000 นะฮะรายจ่ายเขาก็เยอะขึ้นด้วยพวกอบต.นะฮะช่วงนี้งานเข้ารัฐบาลนะครับเพราะว่าด้านฝ้าของแรงงานผู้ใช้แรงงานนะครับคุณวิไรวรรณแซ่เตียนะครับประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยตอนนี้นะครับออกมาทวงสัญญาณนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับที่ขอปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น250
ค่ะ
บาทถามนายกรัฐมนตรีไปว่าเมื่อไหร่จะได้คำตอบที่ชัดเจนตอนนี้สาวโรงงานนะครับหรือว่ากลุ่มแรงงานที่เขาเรียกกันว่าฉันทนาโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมสิ่งทอทางขสรท.เขาลงไปพื้นที่ไปสำรวจดูปรากฏว่าคุณผู้ชมครับตัวเลขเขาบอกว่าแรงงานส่วนใหญ่นะครับ ไม่กล้าแต่งงาน กลัวว่าจะมีรายได้ไม่พอเลี้ยงลูกครับถ้าจะต้องมีลูกก็มีได้คนเดียว2 คนเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจเลยพอมีลูกปุ๊บรายจ่ายเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
50% เขาก็เลยเรียกร้องนะครับบอกว่านายกรัฐมนตรี ช่วยหน่อยเถอะนะครับที่ขอเอาไว้ 9 ธันวาคมนี้นะครับคณะกรรมการค่าจ้างเขาจะมีการพิจารณาปรับขึ้นนะครับจากแนวโน้มคงที่ 10 บาทนะครับเขาบอกว่ายังไม่สะท้อนความเป็นจริงตัวเลขที่น่าจะอยู่และเขามีความสุข 421 บาท
อืม
เยอะไปไหมหรือว่าพอดีแล้วนะฮะก็รอดู
ค่ะ
นะครับงานเข้า นะฮะ เยอะเลยรอดูนะฮะโครงการ Kick Off หรือว่าประชานิยม 17 ธันวารัฐบาลจะประกาศตัวนะฮะในขณะที่เพื่อไทยก็เตรียมแฉเหมือนกัน
ค่ะ
120 โครงการสำหรับการทุจริต 2 ปีของรัฐบาลก็รอดูข้อมูลมันจะค้านกันอยู่นะฮะ คุณผู้ชมครับปิดท้ายช่วงนี้นะครับสำหรับโครงการประกวดภาพยนตร์สั้นตามรอยคู่ฟ้าศึกษาอุทยานแห่งชาตินะครับตามโครงการเทิดพระเกียรติเหลืองฟ้ามหามงคลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประกาศผลรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับที่ SF World Cinema Central World คุณสุวิทย์คุณกิตินะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปเป็นการมอบรางวัล ทีมที่ได้เงินรางวัล 200,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลจากรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์นะครับคือ เรื่องสั้นชื่อเรื่องว่าเชื่อครับ โดยธนยศบุญเทพประธาน เรียนอยู่ม.5 กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเนี่ยฮะคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ถือว่าเป็นผู้เข้าประกวดที่อายุน้อยที่สุดในประเภทนักเรียนนิสิตนักศึกษา รองลงมานะครับ ได้แก่เรื่องเสมือนคำยืนยันโดยชเลฝันดิตผู้ดีปี 2 จากนิเทศศาสตร์จุฬานะครับแล้วก็เรื่องที่ 3 รองลงมานะฮะผาชนะใดผาแห่งความทรงจำโดยเมธีนัทคำเพราะและยงยุทธพิมพชัยนักเรียนม.6 จากกันทราลมศรีสะเกษนะครับส่วนประเภทบุคคลทั่วไปตกเป็นของเรื่อง The Old Man นะครับกำกับโดยภูพานสรวิทย์มงคลทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็รับเงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาท แล้วก็เรื่องถัดมาก็คือเรื่องน้องตักนะครับกำกับโดยพุทธิพัฒน์สังวานเพชรและเรื่องสุดท้ายแสลงหลวงกำกับโดยนพคุณทิพย์โกมุตนะฮะก็รอชมได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะมีการจัดฉายเทิดพระเกียรติด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ
ค่ะ
ฮะ
ครับแล้วเดี๋ยวกลับมามีเรื่องอุบัติเหตุมาเตือนกันมีเรื่องพวกหลอกลวงทั้งหลายมาฝากกันครับ